สวัสดีครับหนองบัวลำภูสวัสดีครับพี่น้อง นี่ พี่ยงกับเจ้ออมครับ ครับต่างจังหวัดมาเยี่ยมลูกครับ นี่ครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนลงเม็ดครับ ตอนนี้ เบิ้งครับเจ้ออมครับลูกสาวไปให้ยัง ให้ยังครับคุณ โอ้บอกหุ้งครับ กล้วยนี่ครับบ้าน บ้านข้างหลังครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับปลาอ้อยครับ กำลังขึ้นสวยงามปลาปาล์มครับข้างหน้าครับต้น สวนปาล์มครับ อืม เดี๋ยวของลูกสาวครับ สาวแอมครับ เดี๋ยวอมให้ยัง แย่ใครเหรอโอ้มาบ่ายมาแย่ใครอยู่ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาผูกเชือกถือว่านี่ยอง
ฮะ
เขาผูกเชือกสิปะ
เออเออโอเคโอเค นี่ครับมาขึ้นไป ไป
ว่าเยี่ย
นะครับ เดี๋ยวครับ นะครับ
มันคือบ่ไปน้ำเฮา
สาวลูกสาวลูกสาว เจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่หางหางหมดครับนี่ครับมีหางหมดแดงครับ นี่ครับ
บ่ลง มีบ่แอม
มีบ่มีบ่ อ๋อ
มันบ่ลงเลยเด้ บ่มี มีการเนี้ยเลยบ่มีห้าง
อะไรคือว่ามีหางทางเทิงอ่ะ
เอ้ย
หางเทิงมีบ่ครับหางเทิง
อันรถสิเลี้ยวรถสิเลี้ยว
เรียกกับเพิ่นเรียกไป ไปล่ะหางเทิงนี่ไม่เห็น
เลี้ยวก็เลี้ยวไว้ๆเด้อรถ
นี่ครับหาง ครับ เห็นไหมครับมันทางมันแดงคือการนะครับเริ่มเริ่มไต่แล้วครับ เห็นปะ แย่แย่แย่
เออ
นี่ใครอยู่ใครอย่างใครผักใครตรงใครใหญ่ได้เลยยอม แค่นี้แค่นี้เอาขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปอีกเอาตาขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปอีกใกล้ๆเออขึ้นไปใกล้ๆตามันหน่อย กัดตะกร้ามันหน่อยครับนะครับ ไม่รู้ไปเห็นหรือเปล่าหัวมันดิ อาจจะมึนๆครับเพราะมันท้ายขึ้นย้อนขึ้นแสงแสง ครับ
อ้
โตครับเออ มาถึกมาถึกอะไรเอามันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว มันหลุดแล้วเดี๋ยวมันหลุดแล้ว เดี๋ยวมันหลุดแล้ว
เอาสั้นแห้งๆ มันมีอยู่ด้วยหนึ่งไข่
หลุดแล้วมันหลุดแล้วมันไม่ยังไม่แตกเลยฮังยังไม่แตกเลยเอา มันแดงฮังเดียวมันสิมีใครวะ มันเด็กข่อยวะครับ นี่ครับไอ้สูงเตอครับว้านไอ้สูงอยู่ ครับครับ ครับจังหวะโคตรแย่ครับนี่ เขย่าเขย่าเขย่าเคาะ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  เคาะเคาะ
มันปากตะกร้ามันน้อย
อืม นี่ไข่มดแดงครับผม
ตะกร้ามันปากน้อย แตกไปเพราะ ยังลองบ่แอม
มันยังบ่แตกเลยหางยังบ่แตกเลย
แตกแล้ว
หางยังบ่แตกเลยนะ หางยังบ่แตกเลย
เป็นไงที่ล่ะ แอมทายให้เพิ่นยังมาแย่
มันมาถือ
ขอเอา
มันมาถือมันมาถือ
เพิ่นยังมาแย่มั้ย บ่หอดเว้ย สี่ห้าหน่อยนึง หอบเอาอยู่นั่นนี่บ่แม่นบ่หอบเอานั่นนี่หลาย
มดแดงครับ
เหมือนได้ยินเสียงวะ
นี่ นี่ครับมดแดง โอ้หมดครับ
แอมเอาไหมมะ
ยอม
ก้อนเข้ามานี่
สู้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 ยอมสู้สู้ ยอมสู้สู้ สู้ตายครับฝนกระตกครับฝนตกนี่พี่น้องนี่ ฝนลงเม็ดแล้ว
แอมให้มันเด็ก ถึงบ่วะ
อยู่ข้างบ้านครับบ้านนี่ครับเห็นบ้านในหลังคาข้าง
ห้างหนึ่งห้างหนึ่ง
นี่ปากบ้านครับ นี่ข้างบ้านครับผม
ค่ะ สูงค่ะแง่ว่าถึงค่ะต้องเปลี่ยนมือกัน
ห้างนี่เด้ ห้างแห่งจะเป็นนี่บ่
ห่างๆลูก
อันนี้ห้างหนึ่งห้างหน่อย
เออ
สองห้าง
เห็นค่ะจะเห็นบ่เห็นบ่เห็นแต่มันมืดไหมคะ แตกแล้วพ่อ
หน้าบูด เอายิ้มมาได้กันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
จ้า มีอย่างเงี้ยกินท้องถุงคนแห่งสิตกข้างเงี้ยนเขาอยู่ ป่า อ้าถึงเอาคนตกยิ้มไปใหญ่ มายิ้มเบิดมือเบิดเว้นลงไปผู้โม่ผู้โม่อยู่เนาะ หลาเป็นกำลังใจแม่ออมเต๋
มันบ่เข้าเด้นะมันบ่เข้าตะกร้า
มีใครบ่ล่ะแอม
จัก
เอ้มีใครอยู่จ้ะ เอาอย่างดีๆ
มีอันนี้วะมี อันนี้วะมี
อืมเบิ่งดีๆอ่ะบ่มีออก
อันนี้อะไร
คนนี้ได้แอมมาแล้วเต๋
อืม
มีโอ้ใหญ่เลย รัวๆอยู่
ท้าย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 
อืมอืม
รถมึงที่บอกกันเด้อ
อืม
มันจะต้องตัดฮะ อุ้ย อุ้ย
เงินมัด
มันมันมีห่วงกับตาเนาะมันถึงห่วงกับตาไหม
บ่มันทำมืออาชีพ
มันถึงห่วงกับตามันไปส่งเลย
ครึ่งต่อครึ่งค่ะ ตอนเนี้ยห้าสิบห้าสิบ
วิ่งงู
หมดแล้วหมดแล้ว
นอน
โอ้ยมันบ่ลงกับตาจักเม็ดเลย
กับตะกร้า
เออ
หักมันมาเป็นพ่วงหมดเลย
ลงหมดปะเนี่ย
ง่าย
อ่านบนลงตะกร้าที่ไปไหน
เอาลงมาลงมา
ยังเอาอย่างนี้กิน
หมดแดงครับสองครั้งได้ก้อยหนึ่งครับพี่น้อง นั่น นะครับโอ้ยโอเคครับเนี่ย โอเคครับโอเคอม หันหน้ามาสู้ๆ โอเค ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้ครับผม <coughs> ยังให้หมดแดงที่บ้าน ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่ยงกับเจ้ออมครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ คลิปสั้นๆครับผม